ทำไมจึงต้องรีบแยกแผลใจออกจากเสียงที่แท้จริง เคยไหม ที่บางครั้งรู้สึกเหมือนต้องรีบ ต้องแก้ไข ต้องจัดการทุกอย่างให้เสร็จเดี๋ยวนี้ ความรู้สึกเหมือนมีเสียงดังๆในหัว คอยกระตุ้น บีบคั้น ให้เราต้องทำอะไรสักอย่างในทันที นั่นไม่ใช่เสียงของความจริงแท้หรอก แต่มันคือเสียงของบาดแผลหรือทรมาที่กำลังส่งเสียงดังต่างหาก เสียงนี้มันรีบเร่ง มันเรียกร้อง มันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เพราะต้นตอของมันคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ไม่ใช่แค่ความสงบนิ่ง และเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในโหมดเอาตัวรอด เรามักสับสนระหว่างอะดรีนาลีนที่พลุ่งพล่านกับความรู้สึกที่ถูกต้องจริงๆ เราวิ่งไล่ตามการบรรเทาความเจ็บปวดชั่วคราว แทนที่จะมองหาความสงบที่แท้จริง เราลงมือทำก่อนที่เราจะได้ทันรู้สึกตัวด้วยซ้ำ แต่ความจริงแท้เสียงนี้ไม่เหมือนกันเลย มันไม่เคยตะโกน มันไม่เร่งเร้าคุณ มันมาถึงอย่างเงียบๆสม่ำเสมอ เหมือนจังหวะการเต้นของหัวใจที่มั่นคง เงียบ แต่หนักแน่นไม่สั่นคลอน มันรอคอยความสงบนิ่งของคุณ ไม่ใช่ความแตกตื่น มันไม่ได้อยู่ในความวุ่นวายของการโหยหาความเข้าใจ การยอมรับ หรือการช่วยเหลือจากภายนอก ความจริงแท้อาศัยอยู่ในความเงียบอันศักดิ์สิทธิ์ภายในร่างกายของคุณ มันพูดออกมาจากการหยั่งรู้ไม่ใช่ความกลัว การเยียวยาคือการขอให้คุณสงบนิ่งลงมากพอที่จะเริ่มแยกแยะความแตกต่างระหว่างสองเสียงนี้ได้ไอ้ความรู้สึกเร่งรีบที่อยากจะแก้ไขวิ่งหนีอธิบายหรือพิสูจน์ตัวเองนั่นแหละคือเสียงจากบาดแผลในใจของคุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหายใจลึกๆหยุดพักสักครู่แล้วลองถามตัวเองว่าตอนนี้เสียงที่ดังอยู่คือส่วนไหนของฉันกันแน่ คุณกำลังสร้างพื้นที่ว่างให้บางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าได้เปิดเผยตัวออกมา บางสิ่งที่สุขุมกว่า บางสิ่งที่หยั่งรากจากจิตวิญญาณไม่ใช่รอยแผลเป็น การเยียวยาที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการตอบโต้หรือโต้ตอบแบบทันควันตามสัญชาตญาณ แต่มันคือการตอบสนองที่เกิดขึ้นหลังจากที่คุณได้ฟังเสียงที่อยู่ลึกลงไป กว่าความโกลาหลนั้นแล้ว มันคือการตัดสินใจที่มาจากความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไม่ใช่จากแรงกระตุ้นชั่ววูบ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่ความรู้สึกต้องรีบ มันถาโถมเข้ามาลองหยุดหายใจ แล้วถามตัวเองดู นี่คือเสียงความจริงของฉัน หรือเป็นแค่เสียงจากบาดแผล ที่อยากให้ได้ยิน และจำไว้เสมอว่า ความจริงแท้ ไม่เคยผลักไส มันแค่รอคอย มันไม่กรีดร้อง มันแค่กระซิบ มันไม่เร่งรีบ มันแค่หยุดพักอย่างสงบ แล้วชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ถ้าคุณเลือกที่จะเชื่อมั่นใน การหยั่งรู้อันเงียบงันของร่างกาย มากกว่าความรีบร้อนของสมอง ที่สั่งให้คุณต้องแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างทันที
อันยิ่งใหญ่
ขอขอบคุณหัวใจทุกดวงที่สนับสนุน Fifth Element ด้วยดีเสมอมานะครับ
การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทางสู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดังคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ
ทั้งผู้ฟังที่น่ารักและผู้สนับสนุนทุกท่าน ไม่ว่าจะเปิดเผยตัวหรือไม่ก็ตาม
วางตัวตนไว้
ทุกกำลังใจ ค้ำจุนให้เราได้สร้างสรรค์ต่อไป ขอบคุณจริงๆครับผม
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติ
ขอให้พลังแห่งความรักแสงสว่าง และความสมบูรณ์ จงนำพาสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิตทุกท่านนะครับ และรายละเอียดการสนับสนุน
เดินทางภายใน
สามารถดูได้ที่ description ด้านล่าง ขอบคุณครับ
เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆจากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จากวัดเอ็ด แด่ Lightworkers